เรื่องราวความรักของคุณมันเป็นยังไง
คือ
คุณเคยโดนเทไหม
เคยโดนเทบ่อยไหมครับโดนเทแบบว่าอย่างเช่นแบบมีเทแบบเทตรงแบบตัวแล้วก็เลียอะไรเงี้ยมันก็จะเสียวๆนะมันแล้วแต่ละร้านอะ
อ๋อแต่ละร้านใช่ไหม
เวลาเท
ก็คือเรายอมรับตรงนี้เลยว่าเราเป็นสายซื้อกิน
แล้วก็ ใช่ฮะ
แล้วคะ
ใช่ฮะ
แล้วเราเคยเปย์ผู้หญิงหนักสุดเท่าไหร่
ผมอ่ะจะเป็นคนชอบช่วยเหลือคน
เออ
คือถ้าผู้หญิงอ่ะ แบบขอแบบอ้วนแบบขอทำนมหน่อยยืมเงินหน่อยผมให้เลย
ทำไมใจดีจังวะคือถ้าสมมติว่าคนนั้นเป็นแฟนอะเข้าใจได้ แต่อันเนี้ย ไม่ใช่นะ
ไม่เขาแบบเขาก็ไปเจองานที่ดี คนที่แบบเราทำให้อะเขาว่าเวลาเขาอาบน้ำเขาอะไรเขาจะนึกถึง3
กี่คน
คน
3 คน
ใช่ทำนมให้3 คน
เท่าไหร่
ก็แสน
แสนแสนแสน
ใช่
300,000
ใช่
ไปลงกับนมผู้หญิงหมด
เวลาเขาให้เขานึกถึงเราอ่ะให้เขาก้มมอง
ว่า เต้าเนี้ย
ใช่
ไอ้แจ็คนะไอ้แจ็คนะ
ไอ้แจ็คนะอยากลองทำเพิ่มไหม <laughs> แต่เวลาแบบทำเสร็จก็จะมีแบบขอเจิมขอเจิม เจิมเจิมเจิมหมายถึงว่าด้วยตาว่าแบบ
เฮ้ยเป็นไงมันเข้ารูปร่างยังวะอะไรเงี้ยขอดูหน่อยขอดูหน่อย
เขาเป็นคนเปย์นะ
ไม่แพงให้เท่าที่แบบอยากให้100,000 120,000 120,000 120,000
ใครอะ
นานแล้วนานแล้วเป็นแบบเด็กที่แบบชอบ
ก็
120,000
เขาน่ารักไงเวลาใครมาจีบเราเงี้ยหรือใครมาชอบเราอะถ้าไม่รังเกียจเราอะแล้วก็รักเราอะไรเงี้ยเราก็จะแบบ
เฮ้ยเป็นจุดอ่อนของเธอหรือเปล่าเนี่ยสุดท้ายมันจะกลายเป็นจุดอ่อนเพราะว่าแจ็คว่าแบบทำดีกับแม่งก่อนเดี๋ยวหลอกเอากระเป๋ามัน
ก็เขาทำให้เราเป็นจุดแข็งได้อะเราก็ต้องให้เขาแล้วล่ะ
มึงจุดแข็งกูได้เลยกูให้กูอ่อนเลยพอกูอ่อนปุ๊บมึงเตรียมเลยรอเลขบัญชีมาเลย
ไม่รู้ว่าเพราะว่าไอเหตุการณ์นั้นหรือเปล่าที่แบบ ทำไม
นี่ นี่ขนาดเราดิวนะ
คนหล่อ จ่ายเงินนะเว้ย เชี่ยทำไมหรือว่าแบบแต่เขาก็ดังนะเขาก็ดังนะอะไรเงี้ยเขาก็แบบ
ยังโดน เขาก็ดังคือ
ตัวท็อปอะ <laughs> อะไรประมาณเนี้ยเหมือนแบบ
พี่อะรู้ป่ะความใฝ่ฝันอะ
ว่า
อยากเป็นตัวท็อป
ลองดูนะลองดู
แจ็ค
<laughs> ไม่ติดนะ
โอ้ยอีนี่ ไม่หลงเหรอ
ไม่หลงเพราะว่าคือเราต้องเข้าใจว่า
เขาก็จะไม่ไอ้นั่นกับเราเหมือนกันใช่ไหม
ใช่ใช่มันเหมือนกับเป็น เหมือนแบบเขาแค่แบบเหมือนนวดให้เราแล้วก็แบบเขาก็แบบ
เหรอ
แสดงความรัก feel แบบ feel แฟนอะแบบทำงานเหนื่อยไหมอะไรเงี้ยใช่
อ๋อเหนื่อยไหม เหนื่อยน้ำไหม
ไปเปิดน้ำไปลูก <laughs>
<laughs> ไล่กูไปเปิดน้ำแล้ว
อะไรประมาณนั้นอะไรประมาณนั้นแต่ดีดีไอสัตว์เดี๋ยวจะไปวันนี้แล้วเนี่ย <laughs> มีคนกอดพี่บ่อยปะล่ะ
ลูก
ไม่ใช่ หมายถึงเช็คอะเช็ค
มองไม
อ๋อไม่ค่อย
่ค่อยคือเหมือนรังไข่กูเสื่อมอะแล้วก็มัน
เดี๋ยว
เหมือนระดับฮอร์โมนมันสวิงเลยทำให้เหมือนแบบ ไม่มีฟีลลิ่งอะ